สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาคีย์บอร์ดกันค่ะ วันนี้จะเป็นการทบทวนการหา two black key และ three black key กันนะคะ แล้วก็จะมีการทบทวนการวางมือด้วยค่ะ แล้วท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีการฝึก Scale C Major โดยใช้มือข้างขวาเป็นการกดนะคะ สำหรับบ้านไหนที่มีคีย์บอร์ดหรือมีเปียโน นักเรียนสามารถฝึกตามได้เลยนะคะ ส่วนบ้านไหนไม่มีเครื่องดนตรีก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ทุกคนลองขยับมือตามดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปอธิบายการหา two black key และ three black key กันเลยค่ะ การหา two black key และ three black key สวัสดีค่ะนักเรียน ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพจำลองของคีย์บอร์ดนะคะที่เราใช้เรียนกันนะคะ two black key กับ three black key หน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ two black key นะคะ โดยที่จะมีลิ่มดำสองลิ่ม แล้วก็ลิ่มขาวสามลิ่มนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนหน้าตาของ three black key นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยจะมีลิ่มดำอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามลิ่ม แล้วก็ลิ่มขาวอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ลิ่มค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งของ two black key กันนะคะ เราจะเริ่มการหาตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่ทางซ้ายมือนะคะ โดยที่เราจะหาแค่ two black key อย่างเดียว three black key เราไม่ต้องสนใจนะคะ เอา two black key อย่างเดียวเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่คู่แรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีโน้ตต่ำที่สุดนะคะ คู่แรกจะอยู่ตรงจุดตรงนี้นะคะ ถัดไปค่ะ two black key คู่ที่สองค่ะ เสียงก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถัดไปค่ะ two black key คู่ที่สามค่ะ จุดของ two black key คู่ที่สามนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดตรงกลางที่สุดของคีย์บอร์ดนะคะ โดยที่เสียงก็จะเป็นเสียงช่วงกลางนะคะ ถัดไปค่ะสูงขึ้นมาอีกค่ะ ก็จะเป็น two black key คู่ที่สี่ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น two black key คู่ที่ห้าค่ะ โดยที่กลุ่มนี้ two black key คู่ที่ห้าก็จะเป็นโน้ตเสียงสูงสุดเลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องหาแต่ two black key นะคะ เพราะว่าโน้ตตัวแรกที่อยู่กับ two black key ข้างๆนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นโน้ตตัวโดค่ะ ซึ่งทุก two black key จะมีโน้ตตัวโดอยู่เสมอนะคะ ก็จะเป็นการหาโน้ตตัวโดนั่นเองล่ะค่ะ ในส่วนของการวางมือนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่การเรียกชื่อนิ้วมือเป็นตัวเลขก่อนนะคะ โดยที่เราจะให้นิ้วโป้งทั้งสองข้างเป็นนิ้วที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนิ้วชี้เป็นนิ้วที่สอง นิ้วกลางเป็นนิ้วที่สาม นิ้วนางเป็นนิ้วที่สี่ และนิ้วก้อยเป็นนิ้วที่ห้าค่ะ ต่อไปเรามาดูการวางมือกันค่ะ เราจะเริ่มวางมือที่ข้างซ้ายก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ โดยที่เราจะวางนิ้วก้อยไว้ที่โดของ two black key ตัวที่สองค่ะ แล้วก็วางนิ้วเรียงไปเลยนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ก็คือก้อยนางกลางชี้โป้งนะคะ วางเรียงลงไปเลยแบบในภาพนี้เลยนะคะ ต่อไปไปดูข้างขวากันค่ะ เราจะเริ่มวางมือที่กลุ่มของโดของ two black key ที่สามนะคะ โดยที่นิ้วโป้งจะอยู่ที่โน้ตตัวโดค่ะ นิ้วชี้อยู่ที่โน้ตตัวเร นิ้วกลางอยู่ที่โน้ตตัวมี นิ้วนางอยู่ที่โน้ตตัวฟา แล้วก็นิ้วก้อยอยู่ที่โน้ตตัวซอนค่ะ แบบในภาพนี้เลยค่ะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวดูภาพที่เราวางสองมือพร้อมกันนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราฝึกการวางมือและการหา two black key และ three black key ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการฝึกกดสเกล C major โดยใช้มือข้างขวาเป็นการกดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ค่ะก็ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกกดสเกล C major นะคะ โดยที่เราจะเริ่มวางมือกันที่ตรงจุดของ two black key ที่สามนะคะ แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยเราจะอยู่ที่ตัวโด ก็คือโน้ตตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตัวโดนะคะ แล้วก็วางลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ สเกล C major ทั้ง แปด เสียง เราจะกดกันยังไง อย่างแรกนะคะ เริ่มที่ตัวโดค่ะ นิ้วโป้งค่ะ โด อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เรค่ะ นิ้วชี้ค่ะ แล้วต่อไปก็มีค่ะ นิ้วกลางค่ะ เสร็จแล้วต่อไปฟานะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเอานิ้วโป้งมาไว้ที่ตัวฟาค่ะ แบบนี้นะคะ ดูใหม่นะคะ จากเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็บิดมานิ้วโป้งมาตรงนี้ ฟานะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ซอนนิ้วชี้ค่ะ แล้วก็ลา นิ้วกลาง ทีนิ้วนาง แล้วก็โดสูงนิ้วก้อยค่ะ โอเคค่ะ ดูอีกรอบนึงนะคะ teacher จะเล่นเป็นตัวละสองจังหวะนะคะ ลองดูนะคะ one two three four โอเคค่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ จะเป็นการไล่ลงนะคะ เราก็จะเริ่มที่นิ้วก้อยค่ะ แล้วก็นิ้วนางค่ะ ตัว ที ต่อไปตัวลาค่ะ นิ้วกลาง ต่อไปซอนค่ะ นิ้วชี้ ต่อไปฟาค่ะ นิ้วโป้งค่ะ ต่อไปมีค่ะ ให้เราหมุนมือค่ะ เอานิ้วกลางมาวางไว้ที่โน้ตตัวมี แบบนี้นะคะ อีกรอบนึงนะคะ ดูนะคะ จากโดเลยนะคะ พอถึงตัวฟาปุ๊บ หมุนมือ แล้วก็เอาตัวมี นิ้วกลางมากดที่ตัวมีค่ะ อย่างนี้นะคะ ต่อไป เรค่ะ นิ้วชี้ค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งตัวโดค่ะ อ่ะ ทีนี้ลองมาดูที่เชือกกดขาลงกันนะคะ ขาลงนะคะ one two three four อ่า ทีนี้นะคะ teacher จะเล่นตั้งแต่ขาขึ้น แล้วก็ขาลงเลยนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ลองดูค่ะ one two three four โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการฝึกสเกล C major นะคะ นักเรียนบ้านไหนมีคีย์บอร์ด บ้านไหนมีเปียโนสามารถไปฝึกเล่นกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการฝึกในวันนี้ หวังว่าทุกคนนะคะ คงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็เอาไปฝึกกันเยอะๆนะคะ สำหรับบ้านที่มีเปียโนหรือคีย์บอร์ดนะคะ ส่วนใครไม่มีเปียโนหรือคีย์บอร์ดก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเทอมมาเราได้ฝึกกันแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้ teacher ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ อย่าลืมใส่แมสก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ